ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดง
ค่ะ ค่ะ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
ตอนนั้นมือชาหมดเลย มันเดินมันเท้าช้างครับ <laughs> มันตัวใหญ่ครับ
อ๋ออ๋อ ความรู้สึกเหมือนอาการชาเหมือนเท้าเนี่ยเป็นเท้าช้างเท้าใหญ่มากๆเลย
ครับ ครับแม่ก็ไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่ ใช้งานไม่ได้
ความจำไม่ค่อยดี
ครับ
ความจำ
สั่งการเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
ครับ ความจำไม่ค่อยดี
แล้วแขนที่ไม่รู้สึกนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับมันยกได้แล้วครับ
อ๋อ ตอนที่เป็นคือยกไม่ได้
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
บวม
ยกมือ
ลองกระดิกให้ดูสิคะว่า
อย่างนี้ก็ดูได้แล้ว
จริงหน้าเนี่ยนะคะ เป็นการสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้จริงๆ อ่ะก่อนหน้านะคะ คุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
อ่านะคะ
ชื่อแม่อุ่นแปลงธรรมนะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุหกสิบสองค่ะ
ตอนนี้อาศัยอยู่ที่ไหนคะ
อาศัยอยู่บ้านหนองปลือหมู่สิบตำบลสกาดอำเภอสังขะสุรินทร์นะคะ
ค่ะ จังวันนี้นะคะบุ๊กอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืมเป็น
ใช่ทรมานมากเป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
ค่ะ
ไม่ว่าแต่คลินิกโรงพยาบาลไม่ไปหมดแล้วก็ยาอันไหนดีแม่ฟังแม่รีบก่อนเขาเลยทานปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอหมดฤทธิ์ยาเหมือนเดิม แม่ยังมองไม่รู้แม่มองไม่เห็นทางเพราะแม่ลองทุกวิถีทางแล้ว
อื ม ค่ะ
ยาที่แม่สั่งมา
ค่ะ
ราคา สองพันสองร้อย แม่ก็สั่ง สองพันห้าร้อยสิบ
ค่ะ
แม่ก็สั่งและพอแม่เอามากินหมดยานั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งอาการเริ่มเหมือนเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ
แม่ก็เลยว่าเอาแล้วทำไมเขาว่าดีพอเรากินไปมันก็หายจริงแต่ว่ามันไม่ได้หายไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ถึงอาทิตย์อาการมาเหมือนเดิมบวมเหมือนเดิมแม่ลองมาแล้วนะ
อืม ตัดสินใจทาน เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
หายไปเลย
ครั้งแรกที่แม่ทาน
ค่ะ
หัวปวดแล้วหัวเข่าแม่มันจะเหมือนคนหยิกมันจะเหมือนคนหยิกคนดึงจืดจืดจืด
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
แม่ก็ว่าเอาดึงเข้าไปดึงแล้วต้องหายนะไม่หายไม่ต้องดึงกันนะไม่ต้องหยิกกันนะ
อา ค่ะ
แล้วหลานแม่ก็ทักว่าแม่แม่พูดใครแม่พูดกับยาและนายยาแม่กินไปแล้ว
ค่ะ อื้อฮือ
หลานแม่
ค่ะ
แม่ แล้วแม่พูดได้ยังไงเอ้าก็แม่พูดกับยาแล้วมันเป็นไงแม่เอ้าก็มันหยิกหัวเข่าแม่มันดึงหัวเข่าแม่จืดจืดมันเจ็บอ่ะ
อืม ค่ะ
อ้าวแม่ไม่ใช่ไม่ไม่ถูกอ่ะถูกเขาเรียกว่ายาไล่ลูกแม่ก็พูดละหลาน
อือฮึ อืม ค่ะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กิน เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
อืม แล้ว เค โอ เป็นไงคะ หลังจากที่ดีก็คือดีขึ้นเลยระยะยาว
ดีขึ้นเลยระยะยาวแล้วพอแม่ลองดูแล้วไม่ไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนเดิมและไอ้ที่บวมแม่นั่งทอศาสตร์วันละสามผืน
อืม ค่ะ อืมอืม อ๋อ ค่ะ
ไม่บวมปกติแม่นั่งลุกขึ้นมาแม่ลุกไม่ได้
ค่ะ อื
มันจะเจ็บ
ม ค่ะ
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ แม่ได้ชีวิตใหม่
อืม
แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
อืม ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกัน เคโอ
คะ
เอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนำ
อา ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ไปมีเพื่อนที่มีอาการแล้วแต่เขาคือแบบ
แม่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้
อืม
ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
ค่ะ โอ้ค่ะ
เขาถึงขนาดบนเลย ให้แต่เขารับประทานยาจานดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัด เขาทำจริงๆ
อืม แล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า อืมสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่
ในเทศทองลายครับ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบหกครับ
หกสิบหกปีนะคะ คุณลุงมีอาการยังไงบ้างคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะ
ตอนนั้นมือมันตายหมดเลยครับ
มือมันตาย
นี่
ชา
ก็คือไม่มีความรู้สึกนั่นเอง
ครับชาหมดเลย
ค่ะเอ่อ
ครับ
เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เพิ่งเป็นมาเจ็ดเดือนนี่นะครับ
เป็นมาเจ็ดเดือนนะคะก็ช่วงที่เป็นอยู่เนี่ยใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ครับ ที่เป็นอยู่ล่ะครับ
ใช่ค่ะช่วงที่มันแบบ
ก็
เอ่อ ไม่รู้สึกเนี่ยแขนไม่รู้สึก
ไม่
ขาไม่รู้สึกเนี่ย ใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ก็นอนอยู่ครับนอนอยู่ในในบ้านครับ
เรียกได้ว่าตอนที่มีอาการเนี่ย ก็คือนอนอยู่กับที่คุณป้าก็ต้องดูแลคุณลุง
ดูแล
ครับ
อืม ใช้ช่วยตัวเองได้ไหมคะ ช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
ช่วยไม่ค่อยได้หรอกครับ
ช่วยไม่ค่อยได้เพราะว่ามันไม่มีความรู้สึกเนาะ
ครับ ครับ
เรียกได้ว่านะคะ ก็ไปลองวิธีการรักษามาแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากที่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ เค โอ สัมผัสความเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเนาะดีขึ้นแบบไหนเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับครับ ครับดีขึ้นเยอะเลยครับ
ดีขึ้นส่วนไหนบ้างคะ
มันทั้งหมดเลยครับหลายอย่างครับทั้งทั้ง
ทั้งหมดอ่า ปกติตอนช่วงที่เป็นเนี่ย เป็นส่วนไหนบ้าง
มันเป็นเป็นทั้งหมดเลยครับ
เป็นทั้งหมดก็คือส่วนขา
ครับส่วนขา
ขาเป็นยังไงคะ มีอาการยังไงคะช่วงที่เป็น
ส่วนสมองอะไรทั้งหมดเลยครับ
อืม ช่วงขาก็คือว่าเห็น อ่า เล่าให้ฟังว่าเดินลำบาก ก็คือความรู้สึกเหมือนเท้าชา
ครับเดินเดินครับมันมันเดินมันเท้าช้างครับ <laughs> มันตัวใหญ่ครับ
อ๋อ อ๋อ ความรู้สึกเหมือนอาการชาเหมือนเท้าเนี่ยเป็นเท้าช้างเท้าใหญ่มากๆเลย
ครับครับ ครับ
แล้วส่วนสมองเป็นยังไงบ้างคะช่วงที่เป็น
ถึงแม้กระท้องไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่ใช้งานไม่ได้
ความจำไม่ค่อยดี
ครับ
ความจำ
สั่งการเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
ครับความจำไม่ค่อยดี
อ๋อ ความจำไม่ค่อยดี
ทีนี้
ลงลงลืมลืมอย่างนั้นนะครับ
กินไอ้นี้ไปแกว่าปวดปวดตามสมองด้วยนะปวดตามตัวตามข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ อะฮะ หลังจากที่ อ่า อาการปวดลดลงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สมองเริ่มจำได้ไหม
ครับครับมัน
เริ่มจำได้
จำได้นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วแขนที่ไม่รู้สึกนะคะ
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับมันยกได้แล้วครับ
อ๋อ ตอนที่เป็นคือยกไม่ได้
ครับ
อ่ะ เดี๋ยว
บวม
ยกมือ
ลองกระดิกให้ดูสิคะว่า
อย่างนี้ก็ยกได้แล้ว
จริงหน้าเนี่ยนะคะ เป็นการสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้จริงๆ เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ไม่รู้สึกเลยเนาะหลังจากที่ทาน
ครับครับ
เค โอ ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลยครับ
ยังไม่ถึงสองกล่องนะคะ อาการดีขึ้น
ครับ
ค่ะ คุณป้ามั่นใจไหมคะว่าคุณลุงดีขึ้นด้วยการทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ค่ะ
ก็มั่นใจอยู่
อืม มั่นใจนะคะ นี่ก็เป็นคุณป้ากับคุณลุงนะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันดูแลคุณลุงในช่วงที่เป็นดีเนาะทำให้เราแบบได้สุขภาพกลับคืนมาตอนนี้สามารถเดินได้ไหมคะคุณลุง
ครับครับ ครับครับ ครับเดินได้ครับ
เดินได้เนาะอ่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวคุณลุงนะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเดินลำบากเดินยาก
ครับ
เดี๋ยวคุณลุงจะเดินให้ดูว่า
ครับครับ ครับครับ
สามารถเดินได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อ่ะ เดี๋ยวคุณลุงเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
ครับ
อ่ะ ก่อนหน้านะคะ คุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับครับ
อ่า นะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะว่า
ครับ
ทานผลิตภัณฑ์ตัว K.O แล้วได้สุขภาพกลับคืนมาเนาะคุณลุงเนาะ
ไหน
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ปลื้มจ้ะจ้ะ
จ้ะ ถ้ามีคะแนนให้ K.O สักสิบคะแนนคุณลุงให้เท่าไหร่ดีคะ
สิบคะแนนเลยครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะมีสิบเต็มสิบนะคะ
ครับ
ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือเพื่อนข้างบ้านนะคะ เป็นอยู่มั่นใจในสินค้าได้เลย นี่เป็นเสียงจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ เราอยู่ในพื้นที่จริง ใครมีอาการดังกล่าวนะคะ โทรหาบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ บุ๊กและคุณลุงคุณป้าต้องขอตัวลาไปแล้ว พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ว่าบุ๊กจะไปลงสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไรนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ